ส่งต่อความแซ่บจัดจ้านด้วยเมนูยำรสเด็ดสไตล์เจ๊หมู กับเมนูยำหน่อไม้ปลาร้ากุ้งสด บอกเลยว่าสูตรนี้กุ้งเน้นๆหน่อไม้กรอบๆแซ่บนัวกันสุดๆ ถ้าพร้อมแล้วไปทำตามสูตรนี้ของเจ๊หมูกันได้เลย เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบและส่วนผสมตามนี้เลยนะ นำกุ้งสดของเราค่ะมาปอกเปลือกเตรียมไว้ใส่ลงในภาชนะ จากนั้นตอกไข่ไก่ตามลงไปได้เลยค่ะ เจ๊หมูจะใช้แค่ไข่ขาวเท่านั้นนะ ตามด้วยแป้งมัน ใส่ลงไปได้เลย เสร็จแล้วขยำคลุกเคล้าให้แป้งมันและก็ไข่ขาวเข้ากันกับเนื้อกุ้งดีเลยนะ จากนั้นหมักทิ้งไว้สักพัก แล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาดดีเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วฝานมะนาวออกให้เป็นซีกๆเพื่อเตรียมความเปรี้ยวได้เลยใครที่ชอบรสเปรี้ยวก็ฝานเตรียมไว้เพิ่มเติมได้เลยนะ ตามด้วยมะเขือเทศสีดา หั่นเตรียมไว้ด้วยเช่นกัน หั่นเสร็จแล้วยกไปพักไว้ก่อน จากนั้นนำผักชีฝรั่งมาหั่นตามชอบได้เลยค่ะ หั่นเตรียมไว้ได้เลย หั่นเสร็จแล้วยกไปพักไว้ได้เลยค่ะ ในส่วนของหน่อไม้ต้มเจ๊หมูก็จะทุบให้เนื้อแตก จากนั้นหั่นให้เป็นท่อนๆขนาดพอดีคำได้เลยนะทุกคน หั่นเสร็จแล้วยกไปพักไว้อีกทีนึงเลยค่ะ จากนั้นใส่พริกจินดาแดงลงในครก และก็โขลกให้พริกของเราพอหยาบ เสร็จแล้วไปเริ่มที่ขั้นตอนสุดท้ายกันได้เลย ใส่น้ำปลาร้าลงในภาชนะที่เตรียมไว้ ตามด้วยน้ำเชื่อม น้ำปลา ผงนัว พร้อมบีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวลงไป ใส่มะนาวซีกลงไปด้วยนะ และก็พริกจินดาแดงที่โขลกเตรียมไว้ จากนั้นคนคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศสีดาหั่น หน่อไม้ต้ม และก็กุ้งสดเนื้อเด้งของเรา ปิดจบด้วยผักชีฝรั่งซอย เสร็จแล้วคนคลุกเคล้าส่วนผสมและก็วัตถุดิบให้เข้ากันได้ล่ะ เท่านี้ยำรสแซ่บจัดจ้านก็พร้อมทานแล้วนะ ยกเสิร์ฟได้เลยตักเสิร์ฟใส่จานตอนยำเสร็จใหม่ๆเจ๊หมูบอกเลยค่ะว่าน้ำลายสอมาก เสร็จแล้วนะกับเมนูยำหน่อไม้ปลาร้ากุ้งสด อีกหนึ่งเมนูยำรสแซ่บจัดจ้าน กุ้งสดเนื้อเด้งๆเคี้ยวหน่อไม้กรอบๆแซ่บนัวอีหลีเด้อใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ